ไป เจ้าถิ่น 4-5 ตัว พากลับแล้ว เดี๋ยวลูกเขากลับกล้องก่อน ลูกลงมาข้างล่างมันแฉะ ไม่ทราบเลยต้องถาม ยอดเขาเพราะยอดเขาเป็นคนตรวจให้ พ่อเป็นคนจับให้อย่างเดียวแล้วยอดเขาเป็นคนตรวจ แต่เมื่อคืนมี61เนี่ยมีเห็นเนี่ย61มี แล้วก็ อะไรนะ89 889อะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะมี เดี๋ยวต้องถาม ยอดบางบ่อเขา ใช่ครับ พอดี ยายพรแล้วก็เอาข้าวมาให้ทานตอนประมาณ ทุ่มนิดๆแล้วก็ทานได้สักนิดนึงก่อนพักสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ พาเขาออกมาเดินเล่น เผื่อเขาจะฉี่ คืนนี้จะได้นอนแบบสบายๆฉี่ลุก เปลี่ยนนาหยุดนะผมไม่ได้หยุดนะ สวัสดีครับ เขาชอบวิ่งฮะ เกิดมา เขาจึงชอบเป็นอิสระ เขาไปไหนก็ไปได้วิ่งไปไหนก็วิ่งได้ วิ่งช้าวิ่งเร็ว เขาก็วิ่งได้ ไปลุกฟ้าร้องเร็ว ทำไมทุกคนมองเขาเนี่ย หล่อน่ารักหมดเลย แม้แต่เด็กๆกลุ่มหนึ่งนะ นี่ปกติเด็กๆพวกนี้เขาเคยเจอสุนัขเจอตัวเล่นน่ารักแต่พอเห็นเป็นนะหูยเขาแบบหูยน่ารักจังเลย ดูดิมันน่ารักมากเลย ประมาณสัก10 ขวบ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบ ขี่จักรยานมาเป็นกลุ่มเลยนะ แล้วเขาก็หยุดแล้วก็บอกโหน่ารักมากเลย ไม่รู้ก็ชมพ่อหรือชมมา เป็นนาย แม่ปัญหาตรงเนี้ย แต่เด็กๆก็คงไม่มีใครรู้จักผมหรอก นอกจากเป็นนาย เขาบอกโหทำไมน่ารักจังเลยแสดงว่าหน้าเขาเนี่ยมีเสน่ห์นะ ใช่ดวงตาเขานะเวลาเขามองจ้องอะไรนะโหดวงตาเขาแบบ มีมนต์ขลังมากเลยอะ ใครมองเขาไม่ได้นะต้องหลงเขาเลยนะ ตาเขาท่ายืนเขาอีกอย่างนะใครสังเกตท่ายืนใช่ไหมขาหน้าสองขาเนี่ยก็จะชิด ชิดแล้วมีระเบียบก็ยืนตรง ไม่ไหวติง ไม่นู่นไม่นี่เลยนะเขาจะแบบ ยืนแล้วก็ใช้สายตามอง22อยู่หน้าบ้าน22อยู่หน้าบ้านเมื่อกี้ออกมาพร้อมกันเลย แล้วก็จะมีเจ้าถิ่น เดี๋ยว22เข้ากัน ใช่ครับ เดี๋ยวใครอยากจะวิ่งกับน้องเปลี่ยนนายนะวันที่7นะ เข้าไปสมัครกันได้เลยนะ เข้าไปสมัครกันได้เลยนะวันที่7นะ สมัครแค่3 กิโลพอนะ ถ้าไม่มีน้องเปลี่ยนนายผมประมาณ10 โล น้องเปลี่ยนนายก็เหลือ3 โล ไม่เป็นไรลูกคนนี้22เข้าไปก่อนเลย ไป
<laughs>
เจ้าถิ่น เฮ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น แน่จริงอย่าหนีดิ กลัวใครที่ไหนกลัวใครที่ไหน กลัวที่ไหน มาลูกมา เขาไม่เอากับเราหรอกมา เรามันแจ่มอยู่แล้ว พร้อมบวกครับมา หลายตัวครับแถวนี้ ถ้าเวลาแถวนี้เห่านะ แต่เดินเดินไอ้นี่อยู่ในห้องเอาเลย เห่าตามเขามั่งไอ้เราก็นอน เรียบร้อยเลย ต้องพรวดพลาดเข้ามา เข้าบ้านแล้วลูกไม่ต้องไปแล้วไม่เอาแล้ว แต่ฝนตกกลับบ้านไม่ทันเห็นไหม โอ้ย ฟ้ายังแลบยังแรงอยู่เลย คืนนี้หนักแน่ ไปลูก ไปเข้าบ้านนี่ ไป ต้องไปเช็ดท้องให้เขาเนี่ยพอเขาฉี่เนี่ยรู้เลย เปียกข้างๆพอเขาวิ่งเนี่ย เขาจะสะบัดเนี่ย วิ่งไปสะบัดไป โอเค เข้าบ้านไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อตังเข้าไปไป กินน้ำห้องหนูอยู่ไหน หนูไปกินน้ำก่อน ไป เดี๋ยวตังเข้าไปลูก โอเคนะเพื่อนๆ อาหารคิดถึง เดี๋ยวคืนนี้มีเวรกรรมอะไรเดี๋ยวจะ ไลฟ์สด ให้ชมกันต่อ เดี๋ยวเข้าไปหาเขาก่อน โอเค ก็ มีเสื้อนะดูกางเกงซะก่อน เป็นไง สีเดียวกันเมื่อกี้ออกไป มีรถจอด จะสวัสดีคิดว่าพระไม่ใช่นะครับ ใส่หมวกแล้วหล่อเชียว โอ้ย ฟ้า หนักแน่หนักแน่คืนนี้หนักแน่ ไม่รู้ใครจะร้องกวนผมมากตอนเนี้ย โอเคนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวลงมา ขึ้นแบบน้ำหรือว่าเขาจะเป็นยังไงแล้ว ไลฟ์สดให้ได้ชมกัน โอเค เจอไปกี้ไปดอกหนึ่งก็ยัง โอเคครับเราเจอกันครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ